เรียนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พระครูศรีธรรมบัณฑิต รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางที่เคารพ กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พระครูโสภณวีระบัณฑิต ประธานหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพุทธศาสนา วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ผู้รับผิดชอบโครงการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน เฉลิมพระเกียรติประจำปีพ.ศ. 2567 ขอโอกาสรายงานความเป็นมาของโครงการพอสังเกตดังนี้ ด้วยหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาพุทธศาสนา วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ได้ตระหนักถึงภารกิจการบริการวิชาการ ด้านพระพุทธศาสนาแก่สังคม ส่งเสริมให้พุทธบริษัท ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมคำสอน ในพระพุทธศาสนา ตามที่กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้จัดกลุ่มให้มหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่ง ทำหน้าที่พัฒนาคน ให้มีปัญญาด้วยสงฆ์นครลำปาง จึงจัดโครงการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐาน 4 โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญดังนี้บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบอาราธนาท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการเมตตาได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติประจำปีพุทธศักราช 2567 และเป็นประธานนำเจริญพระพุทธมนต์น้อมถวายเป็นพระราชกุศลตามลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ วันชุมมาศ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางพร้อมด้วยบุคลากร และพุทธศาสนิกชนคนดีทุกท่าน ปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐาน 4 นี้ เป็นหลักสูตร แห่งการปฏิบัติธรรมที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ใช้เป็นหลักสูตรเพื่อการ ฝึกฝน พระนิสิตและบุคคลทั่วไปที่เข้ามาศึกษา ในรั้วของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
อาจารย์พระเถรานุเถระที่เคารพนับถือทุกรูปนะครับ เจริญพรท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง มีความรู้สึก ได้มาร่วมกิจกรรมที่นครลำปางในวันนี้เนี่ย วันนี้เป็นวันสำคัญ ของชาติ หลวงพ่อพระอาจารย์มหาเจริญปีว่าช่วยดูแลนิสิตวิทยาลัยสงฆ์ลำปางให้หน่อยเราที่มาเนี่ย คุณ